จะปล่อยให้เธอได้สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเลยไปกับฉันเฝ้าชูเพื่อร่วมมือกันได้ไหมรังเกียจฉันไหมเลือกเราได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายดีใช่ไหมที่ปวดก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำให้หมดไวเธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาใหม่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 
เมื่อวันที่ฉันไม่มีใคร
ว้าว
หล่อเนอะ
มีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนคืนนั้นที่ฝัน
หล่อมาก
วางขายคู่กับ 2PM แล้วก็ Super Junior
ก็มีมือเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉัน
ไม่ธรรมดา
วางขายที่ไหน
เอาความอ้างว้างไว้ตรงนั้นเอาใจให้
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
ล้อเหรอ
ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ
หล่อเนอะ
หล่อมากอะ
เมื่อเธอหลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งในแบบนั้นเพื่อเธอจะ
ไปเท่าไหร่
อันนี้ 200
รู้ว่ามีคนคนกอดเธอไว้
เข้าใจทำอ่ะ
ฉันจะกอดเธอไว้
ฮะเข้าใจทำ
เนาะ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม
เลือกรูปได้แบบเข้า มากๆอ่ะ
หล่ออ่ะ
นอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อน
คนทำนี่อาร์ตมากเลย
เนาะ
ได้ไหม
นี่เขามีนี้ด้วย
ให้เธอได้พักหลับเลยไปกับฉัน
โอ้โห
เฝ้าฉันไม่รู้
เฮ้ยอย่างนี้มันขอลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะมันขออนุญาตหรือ
ว่าได้ไหม
โอ้
รังเกียจ
เปล่าอ่ะ
ยเอารูปมาจากในเว็บ
ฉันไหมเลือกเราได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายดีใช่ไหม
จะอวดน้องตังอ่ะวันนี้หล่อ
ที่ปวดก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน
เย็นนี้ไปซ้อมนายเอ็นด้วยเปล่าอ่ะ เย็นนี้ไปซ้อมต่อ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมลองตอบได้ไหมลองตอบฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลอ ไปกับฉัน